โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับแมป arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part นี้ทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาหาเงาที่ดีที่สุดในเกมนะ patch ปัจจุบันนะครับพี่บอกเลยว่าเป็นเงาที่สายฟรีเนี่ยก็หาได้นะพี่บอกเลยว่าเป็นเงาที่ดีมากๆนะครับใน patch นี้ ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะครับผมแล้วก็จากคลิปที่พี่ทำสรุปอัปเดตลงไปเนี่ยมีคำถามเยอะแยะเลยที่ถามพี่เข้ามาคือบางเม้นต์เนี่ยพี่ก็ตอบไม่ได้เนาะมันต้องอธิบายยาวเดี๋ยววันเนี้ยพี่มาตอบให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันทุกคนแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเราไปเริ่มกันเลยสำหรับตัวเงาที่ดีที่สุดใน patch ปัจจุบันนะแล้วพี่บอกว่าสายฟรีก็มีได้แล้วก็มันดีที่สุดเนี่ยมันคือตัวไหนก็คือนี่เลยทุกคนนี่เป็นไง อีกิตกับเบรุทุกคนแต่ว่าเป็นร่าง summer นะครับสองตัวเนี่ยเป็นระดับ GM เลยทุกคนเป็นเงาที่มี rank ที่สูงที่สุดในเกมณปัจจุบันเลยลองลงมาเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวซองจินอูที่มีระดับ rank M บวกนะครับก็ตัวนี้สามารถหาได้ในอีเวนต์ summer เนาะพี่ก็หามาครบทีมแล้วนะเพราะว่าทีมพี่เนี่ยตอนนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งหมดสิบสามเงาด้วยกันนะทุกคนก็คือสิบสามตัวแหละแล้วก็ไอ้สองตัวนี้ทุกคนเห็นหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากๆนะครับว่าพี่ทำยังไงถึงได้เร็วจังถึงได้ไวจังพี่ต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่ไม่ได้ใส่โค้ด ซี ซี นะทุกคน ซี ซี นี่คือโค้ดอะไรก็คือโค้ดสำหรับ creator มันจะสามารถอ่ะเวลาใส่เนี่ยมันจะเปิดกล่องตัวนี้ได้เลยเห็นปะอันนี้พี่ก็ใส่มาแล้วแต่ว่าพี่ไม่ได้เปิด <laughs> พี่ซื้อมาเลยด้วยตั๋วที่พี่ทำสรุปอัปเดตให้น้องๆดูแหละเออและเงาสองตัวนี้มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ใน Battle Pass ครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวันเสาร์นี้เนาะนี่ Battle Pass นะเงาตัวนี้จะไปอยู่เลเวลสุดท้ายเลยทุกคนเลเวลห้าสิบนะครับ <laughs> นี่สองตัวท้ายเลยทุกคนอ่ะถ้าเป็นสายที่แบบว่าไม่ได้เปิด Premium Pass ใช่ไหมจะได้แค่ตัวอ่ะเบรุเนาะอ่ะไอเซรุอะไรทุกคนไซรุอะไรเนี่ย <laughs> นี่ทุกคนข้างบนแต่ว่าถ้าใครที่ซื้อพรีเมียมมาจะได้ในเรื่องของตัวอีกริดนะครับอีกริดน้ำแข็งอยู่ข้างล่างด้วยถามว่ามันดีไหมสองตัวนี้พี่บอกเลยว่าต้องเอาครับทุกคนต้องมีพี่ต้องบอกอย่างนี้ว่า game pass ทุกอันที่น้องๆตอนนี้พยายามเก็บตั๋วอ่ะ game pass ทุกอันเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกนี้อ่ะ ที่น้องๆเนี่ยพยายามเก็บตั๋วซื้อพี่บอกเลยว่าอย่าเพิ่งไปซื้อพวกนี้พี่แนะนำนะอย่าเพิ่งซื้อพวกนี้เก็บตั๋วไว้ไปซื้อ Premium Pass ทีเดียวเลยทุกคนก็คือตัวนี้ Premium Battle Pass ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตั๋วบอกเลยว่าของใน Battle Pass เนี่ยคุ้มที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่เกมมีมาเนาะพี่บอกเลยถ้าน้องทุกคนเนี่ยซื้อมาแล้วใช่ไหมทุกคนอ่ะมันจะเป็น Battle Pass เนี่ยถ้าสมมติซื้อมามันจะไม่มีเลเวลเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Battle Pass ตัวนี้ทุกคนเนี่ยมันจะมี อี เอ็กซ์ พี อยู่ข้างบนอยู่นะก็คือเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลห้าสิบนะครับแล้วก็เวลาตอนนี้นะปกติเนี่ยมันจะให้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันทุกคนก็คือหนึ่งเดือนเลยแต่ตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าวันก็เวลาเหลือเยอะนะครับผมพี่บอกเลยว่ายังไงก็ได้ความคิดของพี่นะพี่คิดว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะฟาร์มได้อยู่แล้วครับเจ้าตัว Battle Pass ตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนอกจากผู้เล่นแบบใหม่จริงๆเลยทุกคนคือแบบใหม่แบบไม่มีอะไรเลยถึงจะไม่ได้แต่ถ้าผู้เล่นเล่นมาระดับหนึ่งหรือว่าปานกลางเนี่ยพี่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายังไงก็ได้นะครับผมก็วิธีการเก็บเลเวล Battle Pass เนี่ยตอนนี้มันมีแค่วิธีเดียวนะทุกคนอ่ะย้ำว่าวิธีเดียวนะอ่ะเราต้องมาทำ quest รายวันกับรายอาทิตย์ครับหรือว่ารายสัปดาห์นั่นเองอ่ะมันก็จะมีบอกอยู่ว่าแต่ละ quest เนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เนี่ยอย่างไอ้ quest นี้ใช่ไหมเห็นไหม quest รายวันก็จะได้ เอ็กซ์ พี Battle Pass เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้เนาะ นี่แล้วก็ถ้าเป็น week เนี่ยมันก็จะได้เยอะหน่อยนะครับนี่แปดร้อยอะไรอย่างงี้นี่เป็นพันอะไรหกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยอะไรประมาณเนี้ยบางคนอาจจะสงสัยแล้วตอนเนี้ยแล้วมันเก็บได้ทีละร้อยสองร้อยแบบเนี้ยทำไมพี่ตันไวพี่บอกเลยว่าพี่ใช้วิธีลัดครับมันก็คือวิธีการฟาร์มตั๋วนั่นเองน้องชายสำหรับเจ้า Battle Pass ตัวนี้นะพี่ต้องบอกก่อนนะทุกคนอ่ะนอกจาก quest รายวันกับ quest รายสัปดาห์ที่เราสามารถรับ อี เอ็กซ์ พี ได้มันยังมีอยู่ในร้านค้าอยู่ครับอ่ะพี่สรุปอัปเดตเนี่ยพี่ก็ได้พูดไปแล้วเนาะนี่เดี๋ยวพี่กดให้ดูอ่ะทุกคนเห็นปะมันจะมีสิบ level skip บี พี อ่ะกับหนึ่ง level skip บี พี อ่ะไอ้สองตัวนี้มันคืออะไรมันก็คือการเลื่อนนะครับ <laughs> การเลื่อน Battle Pass หรือว่าการ skip Battle Pass นั่นเองทุกคนถ้าเราซื้อตัวนี้ในราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าตั๋วใช่ไหมเราก็จะสามารถ skip ไปได้สิบเลเวลเลยทุกคนมันก็คือการข้ามมาแหละอ่ะ skip มันคือการข้ามเนาะถ้ามีตั๋วน้อยหน่อยอ่ะอาจจะเลื่อนทีละหนึ่งก็ได้ทุกคนเนี่ยเก็บทีละเก้าสิบเก้าตั๋วแต่พี่แนะนำนะให้ซื้อแปดเก้าเก้าครับคุ้มกว่าอย่าไปซื้อไอ้ที่เก้าเก้านะอันนี้เสียเสียเที่ยวเลยเก็บหนึ่งทีเนี่ยพี่แนะนำแปดเก้าเก้าเลยแล้วก็วิธีการฟาร์ม Battle Pass เนี่ยที่ดีที่สุดนะพี่แนะนำนะ rank S S S G N ถ้าเกิด rank สี่ rank นี้มาอย่าพลาดพยายามลงให้หมด พี่ย้ำนะว่าต้องลงให้หมดยิ่งเป็น Red Gate หรือไม่ Double Dungeon เนี่ยพี่บอกเลยว่าโคตรดีของดีมากอ่ะเงาก็ตอนนี้พี่ฟาร์มตันและ damage สูงสุดที่เขาทำได้ตอนนี้นะของพี่อยู่ที่ เก้าจุดแปดสอง เอ็น โอ ครับพี่บอกเลยว่าโคตรแรงแล้วก็แรงมากๆด้วยอันนี้คือซองจินอูที่สามารถหาได้และดีที่สุดนะตอนนี้นะครับก็อยู่แค่หกร้อยสี่สิบแปด โอ ซี เท่านั้นเองทุกคนคือตามหลังไอ้เจ้าตัวเซรูเนี่ยบอกเลยว่าตามหลังแบบประมาณสิบเท่าอ่ะสิบยี่สิบเท่าได้เลยนะ <laughs> พี่บอกเลยว่าสองตัวนี้ของโคตรดี UgPhone แอป เอ เอฟ เค No หนึ่ง ครบเครื่องเรื่องฟาร์มเกมลิงก์ดาวน์โหลดในเม้นต์เลยแล้วก็คำถามที่พี่เจอเยอะมากๆในคลิปสรุปอัปเดตนะอันนี้พี่ต้องขอโทษด้วยนะพอดีพี่ไม่เห็นจริงๆทุกคนตอนพี่ทำสรุปอ่ะอันนี้พี่ต้องแบบขอโทษจริงๆเลยคือพี่ไม่เห็น <laughs> อันนี้ส่วนตัวเลยมันก็คือเจ้าตัวน้ำยาที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับนี่น้องหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากว่าไอ้ตัวน้ำยาตัวเนี้ยมันทำอะไรได้อ่ะก็สำหรับเจ้าตัวน้ำยาตัวนี้ทุกคนพี่ต้องพูดสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆเลยมันช่วยในเรื่องของการทำฉายาเงานั่นเองทุกคนการเก็บคิวเนาะเงาณปัจจุบันนะครับมันมีการทำฉายาเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะอ่ะกดมาที่เงาแล้วก็นี่ Shadow Stat ใช่ไหมทุกคนนี่กดมาที่ฉายาครับมันก็จะมีบอกว่าฉายาแต่ละฉายาเนี่ยเราต้องทำการคิวมอนเท่าไหร่นะครับมันถึงจะเลื่อนเวลให้อะไรประมาณนี้อ่ะอย่างตัวเนี้ยถ้าสมมติอยากข้ามเวลต่อไปเนี่ยพี่ต้องคิวมอนทั้งหมด ห้าพัน ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่จะลอง test ให้น้องๆดูนะเดี๋ยวพี่จะเอาเงาตัวนี้ test ให้ดูเลยนะครับนี่ไอตัวนี้เนาะเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าตัวนี้เก็บไปเท่าไหร่อ่ะหนึ่งสี่เจ็ดสามห้าเราสังเกตที่สามห้านะเดี๋ยวพี่จะติดตั้งให้ดูนะครับอ่ะติดตั้งตัวนี้ปุ๊บอันนี้ลงทุนเลยนะอ่ะถ้าเราตีตัวหนึ่งปุ๊บอ่ะหนึ่งแล้วนะกดเข้าไปดูฉายาครับว่ามันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะเป็นสามหกเห็นไหมถ้าตีอีกตัวหนึ่งสามเจ็ดสามแปด สามเก้า อ่ะ สี่สิบโอเค อันนี้คือต้องเป็นสี่สิบนะ นี่ทุกคนเห็นปะมันก็เหมือนแบบว่าถ้าสมมติเราคิวแค่หนึ่งตัวใช่ไหมทุกคน มันก็จะได้มอนมาแค่หนึ่งคิวอะไรประมาณนี้อันนี้คือการเก็บคิว แต่ถ้าสมมติพี่ไปเปิดน้ำยาอ่าน้ำยาเจ้าตัว boost ตัวนี้ที่พี่บอก มันมีโอกาสที่จะเบิ้ลคิวทุกคนก็คือเบิ้ลสองเบิ้ลสามอันนี้แล้วแต่นะ คือมันจะ boost สิบนาทีนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ลอง boost ให้ดูอ่ะอันนี้พี่ boost ด้านข้างนะทุกคนเดี๋ยวรอดูนะครับ เมื่อกี้สี่สิบใช่ไหมให้ดูใหม่ พี่ <laughs> ก็จำไม่ได้อ่ะเจ็ดสี่ศูนย์นะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะตีประมาณอ่ะหนึ่ง ปึ๊บโอเค กดดู กดดูก่อน อ่ะอันนี้เบิ้ลมาสองครับเห็นปะเจ็ดสี่ศูนย์ขึ้นมาเป็นเจ็ดสี่สอง ปึ๊บตีใหม่อ่ะจากสองใช่ไหม กดมาใหม่ อ่ะสี่สี่บางรอบก็เบิ้ลสามครับทุกคนอ่ะมันจะประมาณนี้เลย แต่ส่วนใหญ่จะเบิ้ลสองอ่ะ เมื่อกี้สองสี่แล้วใช่ไหมอันนี้ต้องเป็นหกวะหก ดูใหม่ครับ อ่ะเป็นห้าสิบทุกคนเห็นปะ คือตัวน้ำยาตัวนี้มันช่วย boost นะครับในการเก็บคิวแบบนี้พี่บอกเลยว่าดีมากนะ อันนี้คือเป็นน้ำยาที่ดีมาก ถ้าใครแบบกำลังเก็บฉายาเนี่ย คือไอ้ตัวนึงเนี่ยพี่บอกเลยว่าถ้าการเก็บฉายาแบบไม่มีน้ำยานะ อย่างน้อยสุดเลยพี่ให้เวลานะครับสามชั่วโมง อันนี้พี่กล้าการันตีเลยว่ายืนประมาณสามชั่วโมง น้องจะได้ฉายาเต็มหนึ่งตัว ฉายาตันก็คือ max แบบนี้นะเนี่ยไอ้ไอ้ max แบบเนี้ย เนี่ยคำว่า max แบบเนี้ย พี่ย้ำเลยว่าต้องสามชั่วโมงอ่ะได้หนึ่งตัว อ่ะถ้าอย่างเร็วสุดพี่ว่าสองชั่วโมงครึ่งไม่น่าถึงเหมือนกัน เพราะว่าพี่ก็ลองยืนทั้งวันและสองชั่วโมงครึ่งไม่ถึงครับ อย่างน้อยๆเนี่ยสามชั่วโมงนะครับอ่ะถ้ามีน้ำยาตัวนี้เหมือนมันคูณสองให้เราเนาะจากสามชั่วโมงอาจจะเหลือแค่ชั่วโมงครึ่งอ่ะในการทำหนึ่งตัว แล้วก็พี่แนะนำนะครับ เวลาเก็บฉายาเนาะให้ใส่แค่ตัวเดียวเก็บให้มันตันไปทีละตัวไปเลยนะทุกคน เพราะว่าตัวฉายาเวลาเราตีอย่างเงี้ย อ่ะถ้าตัวไหนตีได้ก่อนเนี่ย มันจะนับแค่ตัวตีนะครับ มันจะไม่นับตัวที่ติดตั้งนะ มันไม่เหมือนการเก็บเลเวลนะ อ่ะถ้าสมมติพี่ติดตั้งไปสองตัวเดี๋ยวพี่ลองติดตั้งให้ดูอ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ ไอตัวนี้ศูนย์สาม อ่ะ แล้วก็ไอตัวนี้ ห้าสี่อ่ะถ้าตัวไหนตัวหนึ่งตีเนี่ยตัวหนึ่งจะไม่ได้นะอ่ะศูนย์สามกับห้าสี่ใช่ไหม ปึ๊บอ่ะไม่รู้ตัวไหนตีได้นะเมื่อกี้ กดเข้ามาดูใหม่ อ่ะอันนี้เป็นห้าหก อ่ะอันนี้ศูนย์สามเห็นปะตัวนี้ไม่ได้อ่ะพี่บอกเลยว่าถ้าเกิดจะเก็บฉายาเงาจริงๆให้ติดตั้งแค่ตัวเดียวพอแล้วก็ให้มันวนเก็บให้ตันไปเลยย้ำว่าทำแบบนี้ไปทีละตัวแต่ว่าถ้าใครสายขี้เกียจเลยนะแบบจะยืน เอ เอฟ เค ไว้ก็ติดตั้งทั้งหมดเลยก็ได้ทุกคนให้มันสุ่มๆไปเรื่อยๆแต่พี่คิดว่าวิธีติดตั้งตัวเดียวเนี่ยสำหรับพี่นะพี่คิดว่าไวสุดแล้วครับก็สำหรับน้ำยานะครับตัวที่อัปเกรดเข้ามาใหม่เนาะที่หลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากๆว่ามันทำอะไรได้พี่ก็ทดลองให้ดูนะก็ย้ำนะครับบางทีมันก็เบิ้ลสองบางทีก็เบิ้ลสามแต่ไอ้เบิ้ลสามเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าเป็นแค่ช่วงแรกหรือเปล่าเพราะว่าพี่ใช้แต่แรกๆมันอาจจะมีบั๊กตอนช่วงแรกที่พี่ใช้เนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่เก็บฉายาเนี่ยไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงทุกคนแต่หลังๆมาเนี่ยเหมือนมันจะปรับให้แค่คูณสองนะครับก็คือตีตัวเดียวเนี่ยเหมือนได้สองตัวอะไรประมาณนี้โอเคสำหรับน้ำยาเนี่ยก็มีประมาณนี้นะโอเคคำถามต่อไปทุกคนก็คือเจ้าตัวซองจินอูแรงค์ M บวกนะครับหลายคนก็ถามพี่ว่ามันหายังไงพี่ต้องบอกก่อนว่าหาเหมือนกันกับแรงค์ M เลยทุกคน อันนี้คือคำตอบที่โง่ที่สุดแล้ว อันนี้คือพี่ไม่ต้องอธิบายแล้วทุกคนคือมันหาเหมือนกันกับ rank M เลยครับแค่ทุกคนเนี่ยไปลงตรงนี้ แต่โอกาสเนี่ยจะน้อยลงนะทุกคน พี่แนะนำเลยถ้าใครมี damage สูงๆเนี่ยให้ยัด damage ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rune เปอร์เซ็นต์ในการ drop หรือว่าน้ำยาช่วย drop เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ หลังจากที่เราลงไปเนี่ยสองตัวเนี้ยไม่มีผลเลยฉายาด้วยก็ไม่มีผลนะครับในช่วย drop พี่บอกเลยว่าแนะนำนะ ให้ใส่เป็นเซต damage ที่ทุกคนเนี่ยมีใส่ไปให้เยอะที่สุดเลย อย่างพี่เนี่ยพี่คิดว่าเซตนี้น่าจะเป็นเซต damage ที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ relic อาจจะเป็นหอยเนาะมงกุฎหยดเลือดแล้วก็ไฟ พี่ไม่รู้เรียกว่าอะไรพี่เรียกตามรูปเลยแล้วกันอาฉายาก็เป็นฉายาชั้น เจ็ดสิบห้า ครับมีประมาณนี้ แต่ตอนนี้ทุกคนเจ้าตัว Infinite Dungeon เนี่ยเขามีการอัปเดตมาใหม่นะ คือเขาตัวอีกริดกับเบรุที่เป็นร่าง summer ทุกคนเขามาลงใน gate นี้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นแบบหลายๆรอบเนี่ยเห็นปะจะมีเจ้าตัวเบรุนะหรือไม่ก็อีกิตนะทุกคนที่เป็นมอนเนี่ยมาเดินกีกี้อยู่บริเวณนี้นะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งทุกคนหลังจากที่มอนจบ dungeon เรานะ มันจะมีให้เรากดไปต่อด้วยนะทุกคนแบบว่าไม่ต้องออกแล้วเข้ามาใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าข้อเสียคือต้องใช้ ticket นะครับ คนที่กดเนี่ยต้องใช้ สิบสี่ ticket นะ สมมุติเรามากับเพื่อนเนี่ยใครมี ticket เยอะๆก็สามารถหารกันได้นะ เดี๋ยวพี่จะลองลงนะทุกคนลงจนกว่าแบบว่าพี่จะแพ้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะเวลาเรากดใช้ ticket เอ้ยพี่สามารถแบบไม่ตีได้นี่หว่า นี่ทุกคนได้ซองจินอูมาแล้วมาลุ้นกันว่า rank อะไร ถ้า M บวกนี่ไฮนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ได้ทุกคนน่าจะ rank N มะเฮ้ยได้ rank M ได้ <laughs> เป็น rank M ครับ นี่ก็โอกาส drop เนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าซองจินอูเนาะ อ่ะโอเค อันนี้แพ้ละ ปกติเนี่ยต้อง teleport นี่เห็นป่ะทุกคน มันก็จะขึ้นว่าคุณจะไปต่อใน Infinite Dungeon ไหมอะไรอย่างนี้ ก็ถ้ากดปุ๊บมันจะเริ่ม wave หนึ่งใหม่นะ อันนี้คนในทีมเนี่ยใครกดก็ได้นะทุกคนย้ำว่าใครกดก็ได้นะเนี่ยมันจะใช้ สิบสี่ ticket นะ แต่ว่าถ้าไม่กดก็กด no แบบนี้ อ่ะมันก็จะ teleport กลับไปที่เดิมอะไรประมาณนี้ครับ โอเคมาสรุปเลยแล้วกันทุกคนวิธีการหาเจ้าตัว Battle Pass ให้ได้ไวๆ พี่ก็ได้บอกไปแล้วน้องว่าให้ทุกคนเนี่ยไปฟาร์ม ticket เลยครับ ก็สี่ rank ที่พี่แนะนำนะ dungeon นะครับ rank S S S G N ถ้าสี่ rank นี้มาห้ามพลาดนะครับ ลงให้หมดนะ ใครลงไม่ไหวเนี่ย อันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงแล้วว่าแต่ว่าพี่อยากให้ลงมากๆเลย เพราะว่าถ้า rank S ขึ้นเนี่ยขั้นต่ำของ rank S ถ้าพี่จะไม่ผิดนะ น่าจะได้ประมาณ สิบ ตั๋วทุกคน สิบ ticket อ่ะเออนั่นแหละ แต่ว่าถ้ายิ่ง rank สูงเนี่ยยิ่ง S S G N พวกเนี้ยได้รอบนึงเนี่ยโอ้โหยี่สิบ สามสิบ ทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มาบอกวิธีการหาเจ้าตัวเงาที่ดีที่สุดใน patch ปัจจุบันเนาะก็คือเจ้าตัวเบรุ แรงค์ gm นะครับกับเจ้าตัวอีกริด แรงค์ gm เนาะที่เป็นร่าง summer ไม่ต้องรีบก็ได้ทุกคน อันนี้ย้ำนะไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่าเวลาเหลืออีกเป็นเดือนเลยครับยี่สิบเก้าวันหมดอีกทีก็คือนู่นเลยสิ้นเดือนเลยทุกคนหรือว่าก็เดือนหน้านู่นแหละเคสรายวงรายวัน แต่ว่าต้องเก็บทุกวันนะพี่คิดว่าน่าจะถึงนะครับโอเคก็ประมาณนี้ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วย แล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบายจงตื่น